อาจารย์ปานเทพเผยภาพสุดท้ายจากมือถือของแตงโมพร้อมตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ ชวนวิเคราะห์สิ่งนี้คืออะไร จากกรณีที่นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เตรียมจำลองเหตุการณ์ตกเรือของแตงโมนิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ ซึ่งจะมีการซักซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ทำการคัดเลือกผู้ทดสอบจำนวน ห้า คนเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่เป็นมิสแกรนด์ที่มีความสูง รูปร่างและน้ำหนักใกล้เคียงกับแตงโมมากที่สุด ซึ่งการจำลองในครั้งนี้เพื่อต้องการทราบว่าการที่แตงโมสวมชุดบอดี้สูทและเสื้อโค้ท จะเหมาะสมกับการนั่งปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือไม่โดยที่ไม่เปียกน้ำขณะที่เรือวิ่งด้วยความเร็ว แปด นอต อีกเรื่องหนึ่งคือเพื่อให้เห็นว่าการตกเรือจากบริเวณกราบเรือด้านซ้ายจะไม่ถูกใบพัดดูดและบาดจนเป็นแผล สำหรับการจำลองเหตุการณ์จะเริ่มขึ้นที่โรงแรม River Life Place จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจุดตั้งหลักในการจำลองเหตุการณ์ขณะที่เรือจอดนิ่ง จากนั้นจะขับเรือออกไปยังท่าเรือพิบูลสงครามที่อยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าเป็นจุดเกิดเหตุเพื่อทำการจำลองตอนตกเรือจากผู้ทดสอบ ห้า คน ห้า ครั้ง นอกจากนี้มีการรับสมัครคนที่จะมาแสดงเป็นแซนด้วย ซึ่งเป็นนักกีฬาและมิสแกรนด์ ล่าสุดนายปานเทพได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าภาพจากโทรศัพท์ของแตงโมหลังจากถ่ายเครื่องยนต์ของเรือ หลังจากภาพนี้ปรากฏแถบด้านล่างของโทรศัพท์แสดงว่ามีภาพต่อเนื่องบางอย่างเกิดขึ้นหลังจากนั้น ภาพนี้คืออะไร ลองช่วยกันวิเคราะห์หรือช่วยทายกันเข้ามานะครับ มีคำตอบวิเคราะห์เย็นนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ในรายการ New Hour ทางช่อง New One นะครับ ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต